ฝนดีว่าดีแม่ก็บ่ได้เฮ็ดนาหรอก
เออ เอานี่ครับงวดที่ผ่านมาครับ
บ่มีนาบ่เฮ็ดนา
แนวทางของพ่อแต้มครับ วิ่งแปด แปดหนึ่งแปดสอง ครับ
นาสอง
แต่ว่าแค่หน่อยคู่สองชุดนะครับขากลับไปกับเขาหนึ่งแปดตรงๆ
เก้าแปดห้า
นะครับ
สามเก้าหนึ่ง
อ่าก็มาตามกับแม่หมูนะครับแม่หมูพาโชคครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เก้าหนึ่ง
ค่ะ
หายหนึ่ง
นวดให้
ศูนย์
ให้สดๆเลยเป็นบ่พ่อ
สดสดเลย
อ่าสดๆเลยครับท่านผู้ชม อืม
งวดที่แล้วนี่เนาะค่ะคันผู้ใดติดตามรับชมก็สิได้โชคได้มานำกันอยู่เนาะค่ะเนาะ
โอ้ หน่วย
อืม
ค่ะงวดนี้เราก็มาตามกันเบิ่งใหม่ค่ะ
สิบร้อยพัน เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าเอามาเกรตัวกอ
ครับ
ห้าบวกสามเป็นแปด
โอ้น้ำมันก่อน
หกกับแปดนั่นก็ส่วนแปดมันบ่
ค่ะ
แลกทอดทอดน้ำห้อนหนึ่งศูนย์ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เจ็ดสามแปด
ท่านผู้ชม
สามสี่ห้าสามนาหนึ่ง เจ็ดสามแปด เก้าแปดห้าเก้าแปดห้านาสองสามเก้าหนึ่ง
อืม
เจ็ดแปดแปดเจ็ดศูนย์ สูตรเดียวมันเด่นบ่ได้มันรู้ว่าจะเด่นตัวใด
ครับ
เก้าบวก หลักสิบ หลักพัน
เดียวกันบ่พ่อ
เมียน
อ่ะพ่อเขียนนี่ครับผม
ห้ากับแปด
อ่า
อันนี้เจ็ดกับแปดเนาะ
ค่ะ
ครับ
ว่าแปดมันจะเป็น
แปดจะไม่อีกบ่
เมียนเมียนนี่
ครับผม
เอาพวกเป็นการประมาทเนาะเนาะอืม
อ่าครับพ่อ
ค่ะ
อืม สิบหก
ครับ
ยอ หกห้า
งวดที่แล้วนี่ก็วิ่งตัวเดียวเลยนะพ่อเนาะ
เมียน
ครับ
บน เก่านี่แหละเรียก
ครับ
บันนี้เอานี่ห้องบันนี้ของแท้เอามาเลยบันนี้
อืม อ่า
ค่ะ
เจ็ดกับแปดที่ครับวิ่งงวดนี่บ่ฟันตัวเดียวคืองวดที่แล้วบ่พ่อ
แม่น เดี๋ยวมันก่อน มันก็อะไรได้อันห้องมัน
ครับ
มันซาไปแปดสาม
โอ้ วิ่งบน
แปดเจ็ดบ่ได้
เจ็ดกับแปดเนาะพอเนาะ
เนียน
อืม
แปดกับเก้านี่ห้าแปด
ครับพอเป็นกำลังคำนวณ
แปดหนึ่ง
ครับวิเคราะห์ให้
แปดสาม
ครับ เป็นเพียงแนวทางพิจารณาเบิ่งเอาละครับท่านผู้ชม มาตามตองวดน้ำพอแต้มให้ครับ พอเป็นคำนวณให้สดๆนะครับพี่น้อง
เอาเท่านี้ละสองตัวนี้ละ
อ่า ครับ ถ้าวิ่งนี่เด่นตัวใดล่ะพ่อสองตัวนี่
เรียนแปดตัวเดียวอีกคือเก่าละนี่
อ่า
ค่ะ
อืม
ครับพ่อเอามาให้เพื่อนได้พ่อ
แปด มากตัวไหนมากตัวนี้
นี่ครับเอา
เรียนแปดสาม
เน้นแปดสามอืม
แม่น
ครับ งวดที่ผ่านมานี่เนาะครับเนาะครับก็วิ่งแปด
อืม แม่น
ครับกับมาแปดหนึ่ง หนึ่งแปดบนกับของพ่อแต้ม อ่าพ่อเป็นกำลังคำนวณให้ สดๆนะครับผมครับพ่อเพิ่นมานี่ยังท่านนี่เลยครับคำนวณให้ตองงวด อ๋อ
เจ็ดเฮาออกแล้วเจ็ดเนาะเจ็ดบ่ออกเนาะ
ครับ เอา
ร่องเนาะ
ลักเก็ตนี่เป็นตัวร่องนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นเอาเรียนซุ่มนี้ล่ะ
ครับ อ่า
เด่นแปดสามเนาะค่ะ
เรียนแปดสามตัวเดียว
แปดสามตัวเดียวรถ
อืมตัวเดียวนี่แหละพ่อ
ค่ะ
อืม
เน้นๆเลย
ครับ
อืม
อืม ครับ
เลขล่างเขาอยู่เลขล่างเขาบ่
ครับเพราะว่า
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเขามาใหม่อีก
ค่ะ
อ่า
เด้อ
ค่ะ
ครับพ่อ
เออเพราะว่า เขาบ่ได้คำนวณนั่น ทิมไว้
อ่า
ค่ะ
ให้ให้พ่อวิเคราะห์
อืม
นอกลางมาก่อนเนาะเพราะว่าลางงวดที่ผ่านมานี่
อืมอืม
นี่ครับ
อืม
อืม
แล้วว่าเลขล่าง โอ้ตัวนี้โมเมน
ครับ
เอาเข้าตัวนี้เนาะเอาใส่ตัวนี้มันบ่ถือ
อืม อ่า
อืม
หลุดอยู่งวดที่แล้วพ่อ
มันหลุด เลขล่างหลุด
อ่า
ที่จริงเขาเก้ากับศูนย์
ครับเอาเอาบน เอาบนให้เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งก่อน
เออเอาไปพิจารณามันก่อนเนาะครับเนาะอืม
อ่าพ่อครับ
ค่ะ
นี่ครับเอา
ยังบ่เต็มร้อยเด้เว้าซื่อๆดอกเออยังบ่เต็มร้อย
อ่า พ่อว่าฮะ
ค่ะ
เออแต่ว่าแนวโน้มมันก็ก็คืออยู่เจ็ดกับแปดนี่
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็มั่นใจ
อ่า
ค่ะ
มันอยู่เจ็ดกับแปดนี่แต่ว่าตัวจับคู่นี่ก็ยังบ่บ่มั่นใจปานใด
ครับ อ่า
ค่ะ
เนาะครับเนาะเอาไป
ครับ พิจารณาเบิ่งก่อน
นั่นก่อนแม่นพ
คิรับ
จารณามันก่อน
เดี๋ยวจังมาตามน้ำพออีกที่หนึ่ง
แม่นครับเอามาอีกโค้งบ่โค้งสุดท้ายแล้วจัก
อ่า
สี่ห้ามื้อนี่ละ
ให้พ่อได้วิเคราะห์
ค่ะ
กะว่าลอตเตอรี่มานะ
อ่า
เออ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ลอตเตอรี่ก็วันมาดอก
อ่าแมนพ่อ
เออประมาณจักสี่มื้อห้ามื้อลอตเตอรี่มาก็พอดีเขามามาเอาอีก
ครับ อืม จังมามาตามตรงหวดให้
เออ
ท่านผู้ชมเพิ่นให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนว่าคร่าวๆเนาะพ่อเนาะ
เออเพราะว่า พอจะเน้นแปดเนี่ยอ๋อนี่เขาก็มีหลักฐานอยู่
อ่า ครับ
ค่ะ
เพราะว่าสูตรนี้เมื่อกี้มันเข้าแปดมันบ่นี่เออนี่
อ่า
ค่ะ
นี่นี่เอาเบิ่งนำกันตัว
ครับ
เอฟ ซี นี่ เอองวดนี้มันได้หากับแปดอีกเนี่ย
อ่า
อืม
หากับแปด
แม่น
ค่ะ
พ่อก็เลยเอาเด่นที่แปด
เออหากับแปดมันมาส้นใส่ ส้นตัวนี้ตัวนี้เจ็ดกับแปด
ครับ
เห็นบ่
อ่า
เมื่อกี้มันเข้าหนึ่งเห็นบ่
ค่ะ
ครับ
เออนี่เห็นบ่นี่เลขบนนี่เออเอาเห็นเห็นนำกันนี่ละ
อืม ครับ
เออฉะนั้นแล้วมันก็เลยเด่นแปดอีก
อ่า เด่น
ค่ะ
เลข
แปดอีกงวดนี่
อ่าเด่นแปดอีก
ครับผม
อืม
เอา จับตัวไว้น้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นตัวร่องเด่นแปดสามแปดเก้า
อืม เพราะว่า เพราะเลขเลขเลขผมส่วนนี้ส่วนมากที่มาหลักหน่วย
อ่ะพอ
ค่ะ
อืมส่วนมากที่เป็นหลักหน่วย
ครับ
กลับไปน้ำแล้วเนาะพอดีเนาะ
เอา ครับกลับไปน้ำเด้อครับ
เนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมก็ขอบคุณเด้อพอเด้อ
เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อครับเอฟ
ค่ะ
ซีเอา
ครับคลิปนี้
ขอบคุณค่
เอาครับครับผม
ก็ฝากไว้ซ้ำ
ะ
ครับผม
นี้ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ค่ะ วิ่งบนเนาะค่ะ ก็มีเจ็ดกับแปดเนาะค่ะ เด่นที่แปดเนาะค่ะ แล้วก็พ่อแต้มก็จับคู่ให้เนาะค่ะ จับคู่ให้ก็มีแปดสาม แปดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดเก้าเนาะค่ะ เน้นที่แปดสามเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ พ่อแต้มเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขนั่นสิเข้าสรุปกับว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่ง โอวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะค่ะ สุดท้ายนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ โชคดีถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ค่ะสุขๆมันๆสุขสุขคนเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะ พบพอกันในคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ